สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่ไว้พักผ่อนหย่อนใจในอำเภอวานรนิวาสกันนะคะ ที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยโทง สถานที่แห่งนี้นะคะ ใช้กักเก็บน้ำเพื่อทำเกษตรกรรม อุปโภคและบริโภค ช่วงหน้าแล้งนะคะ น้ำในอ่างก็จะลด ชาวบ้านในพื้นที่ก็จะใช้พื้นที่บางส่วน เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์และยังหาปลาได้อีกด้วยค่ะ อ่างเก็บน้ำที่นี่นะคะ พวกเราแนะนำให้มาในช่วงเย็นค่ะ บรรยากาศจะดีมาก ที่นี่ช่วงเย็นจะมีคนมาออกกำลังกายและนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือเราจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกก็ได้นะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ที่นี่เหมาะแก่การออกกำลังกายมากค่ะทุกคน
บรรยากาศในตอนเที่ยงวันค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับ และในแต่ละวันเวลาหลังเลิกเรียนจะมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและผู้สูงอายุแวะเข้ามาชมบรรยากาศที่นี่เยอะมากครับ หากท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะทำกิจกรรมต่างๆนอกสถานที่ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เหมาะสมเลยนะครับ นอกจากอ่างแล้วจุดนี้ก็ยังมีคลองส่งน้ำที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านในเขตอำเภอวานรนิวาสเป็นจำนวนมากเลยนะครับ และใครที่เป็นสายขี้ร้อนคลองอ่างเก็บน้ำที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของใครหลายๆคนที่แวะเวียนเข้ามา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีนักท่องเที่ยวและผู้คนในพื้นที่ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันในคลองเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าและแม่ค้าทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เข้ามาจำหน่ายขายของเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่สนใจอยากจะมาลองชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยโทง พวกเราจะให้พิกัดใต้คอมเมนต์นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ